สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิพามาแซ่บคือเก่าแล้วครับ เมนูส้มตำ ส้มตำไก่ย่างเนาะ ไก่ย่าง ผักสดๆ กรอบๆ ครับ ขาดบ่ได้ ตามด้วยขนมจีน ยกมาเป็นเข่งเลยครับ ปลาร้าบอง เอ้า บ่เว้าหลายยายห่างครับ มาลงมือแซ่บกันเลย หิวแล้วเนาะ ข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ มาแซ่บๆ กันครับ พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกล ในจังหวัดต่างจังหวัดต่างประเทศ มาแซ่บนำกันครับ มา แซ่บคือเก่าพี่น้อง อาหารหลักส้มตำ ไก่ย่าง กินเป็นไม้เลยครับ กินคือในหนังนะ แซ่บ แจ่วบอง แซ่บพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามครับ ช่องบ่าวเอกพาแซ่บ มีหยังแซ่บๆ ก็สิพาพี่พาน้องกินเนาะครับ อาหารก็พื้นบ้านเนาะ <coughs> ตามมีตามเกิดครับ แต่ละมื้อเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ